ตอนนี้รถ ผมแบตหมดเกลี้ยงเลยนะครับ เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ คือวิ่งไม่ได้แล้วนะฮะ แต่ว่าผมไม่มีทางเลือก ผม กะจะหาสถานีชาร์จ แล้วทีนี้มันหาไม่ หาไม่ได้นะฮะ แล้วก็ ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ ลองวิ่งไปก่อนนะครับ ผมจะดูว่ามัน มันจะ วิ่งได้ต่ออีกประมาณกี่กิโล ตอนนี้มันหมดแล้วนะครับ เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระยะเวลาในการวิ่งก็เหลือ ศูนย์ กิโลนะครับ ก็รอลุ้นเอานะฮะ <laughs> เพราะว่าเมื่อเช้าออกมาจากบ้านก็คิดว่า เอ่อ ไปกลับออฟฟิศมันน่าจะพอ นะครับ เราเผอิญว่ารถมันติดมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวมันใกล้ถึงบ้านผมแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันนะครับว่า มันจะ เป็นยังไงต่อไปนะครับ ผมก็เคสนี้ผมก็ไม่เคยเจอสักที ปกติถ้าเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะชาร์จทันทีนะฮะ อันนี้ผม ดับปงดับแอร์หมดเลยนะครับ ไฟ หน้าปงหน้าปัดก็ไม่มีแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวลอง ลองวิ่งดูนะว่ามันจะวิ่งได้ต่อกี่กิโล นะครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันครับ <laughs> ใจผมก็ บ้านผมมันก็ตอนนี้น่าจะประมาณ หกเจ็ด โลนะ น่าจะถึง แต่นี้มันไม่รู้มันจะถึงหรือเปล่า ถ้าไม่ถึงก็ต้องจอดไว้ แล้วก็ อาจจะจอดริมทางหรือไม่ก็ต้องหารถยกนะฮะ สายชาร์จดันไม่ได้ติดมาด้วย ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ <laughs> ผมก็ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนนะครับ เพราะว่าขับรถ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วยังขับวิ่งต่อได้นี่ เอ่อ รถมันก็เจอติดไฟแดงบ่อยเหลือเกินนะครับ <laughs> ก็ขอภาวนาให้ถึงบ้านผมนะ เพราะจริงๆแล้วแอปผมที่โหลดมาเนี่ย มัน มันมีของ พี อี เอ แต่ว่านี่ผมวิ่งในตัวเมืองมันเป็น เอ็ม พี เอ นะฮะ มันเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะฮะ กับการไฟฟ้านครหลวง แต่ที่ผมโหลดแอปมาเนี่ย มันเป็น แอปของ พี อี เอ เป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ มันก็มันจะเสียเวลาในการโหลดแอปนิดนึง ก็ ผมก็เลยตัดสินใจว่าตะกี้วิ่งเลยมาด้วยครับ ถ้ายูเทิร์นแล้วรถมันติดแล้วกลัวมันไม่พอ ผมก็เลยตัดสินใจนี่วิ่ง วิ่งไปที่บ้านเลยนะครับ เนี่ยก็รถติดก็ยังวิ่งได้ต่อนะฮะ ไปเรื่อยๆครับ ก็ลุ้นลุ้นไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้มันยังยังวิ่งได้ต่ออยู่นะครับ มันก็เสียวอยู่เหมือนกันนะครับ รถคันนี้ตั้งแต่ผมใช้งานมานะฮะ ผมไม่เคยเจอ แบตเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไม่เคยเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ควรด้วยซ้ำไป มันจะทำให้แบตเสื่อมไวนะครับ แต่การคาดการณ์ ของคนเรามันไม่เหมือนกันนะครับ <laughs> ผมก็คิดว่ามันน่าจะพอแต่ว่ามันไม่พอนะฮะ ไปกลับ ไม่พอ เพราะจริงๆเดี๋ยววันนี้ผมจะต้องไปทำงานนะฮะ แล้วก็ลงทางด่วนขึ้นทางด่วน อันนี้ลงทางด่วนแล้วรถก็ติดนะครับผมก็เลยตัดสินใจไม่เข้าออฟฟิศ แล้วก็วนขึ้นทางด่วนเหมือนเดิม กลับมาที่บ้านนะครับ หมดแล้วนะครับ อันนี้หมดแล้วนะฮะ เกลี้ยงเลย วันนี้ผมมาจอดบ้านใครก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวว่าจะขออนุญาต ขอชาร์จ กับพี่เขาดูนะฮะ ไม่รู้เขาจะให้วันนี้มันค่ายมวยด้วย <laughs> สุดท้ายแล้ว รถมันวิ่งไปไม่ได้นะฮะก็ หลังจากที่แบตมันเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันวิ่งได้ประมาณ สองกิโลแล้วก็มัน มันเหยียบต่อไปไม่ได้นะครับอันนี้ผมก็ มาอยู่ริมถนนนะฮะก็ อาศัย ขอไฟจากที่ร้านเขา นะครับ อันนี้ผมจอดรถแล้วก็ นั่งแท็กซี่ไปไปเอาสายชาร์จมาด้วย นะครับก็เสียไปอีกร้อยหนึ่งนะไปกลับเพราะมันอยู่แถวบ้านผมนี่เอง อันนี้ผม เอ่อ อาศัยร้านขอชาร์จอยู่นะฮะ ก็ผมให้ไปอีกประมาณสองร้อยนะครับ สองร้อยอันนี้ก็ชาร์จได้ประมาณได้ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะก็คิดว่าเดี๋ยวประมาณสัก ชาร์จสักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวก็สามารถวิ่งกลับบ้านผมได้นะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะที่แบตหมดแล้วก็ จอดอยู่ข้างทางนะครับ คือเคสเนี้ยผมแนะนำเลยนะฮะว่าเพื่อนๆพยายามอย่าให้ แบตมันต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้ควรชาร์จทันทีนะเพราะว่า เราจะไม่ทราบเลยว่า อะไรมันจะเกิดขึ้นบนท้องถนนนะฮะไม่ว่าจะรถติดเอง นะฮะ ก่อนที่ รถแบตมันจะหมดนะครับผมวิ่งเข้าไป ในในค่ายมวยนะครับ เพราะว่าผมกะว่าผมจะไปไปชาร์จในอ่า ข้างในนั้นนะนะสรุปว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นค่ายมวยนะครับผมจอดรถอยู่แล้วเผอิญว่ามันไม่มีคนด้วยแล้วก็ รถมันมันยังสามารถเหยียบต่อไปได้อยู่ผมก็คิดว่ามันน่าจะ วิ่งต่อไปถึงบ้านผมได้นะครับปรากฏว่าเลี้ยวรถออกมา ก็ รถมัน เหยียบไม่ขึ้นแล้วนะก็ต้องมาจอดริมทางเนี่ยนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะครับ ก็พอเจอเนาะแล้วเจอน้องเขาใจดีด้วยนะครับก็ ให้ชาร์จนะจริงๆเขาจะไม่คิดตังค์อยู่แล้วนะก็ผมก็ให้ไปสองร้อย ดีกว่าเราเรียก รถยกมานะครับก็ เสียค่าใช้จ่ายก็ประมาณ สองสามพันนะครับรถยกนะครับ เรา ยอมจ่ายตรงนี้นะร้อยสองร้อยนะครับ แล้วก็ รอสักระยะหนึ่งนะฮะให้มันให้มันแบตมัน มันสามารถวิ่งต่อไปถึงบ้านได้ก็แค่นี้มันก็สาแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะผมก็ ไปต่อได้นะครับผม อันนี้ก็ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ รถสามารถวิ่งได้ประมาณ เก้า กิโล เดี๋ยวผมจะ ออกไปนอกรถนะฮะเพื่อปลด ปลดสายออกมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวกลับบ้านนะครับ อันนี้ก็ ขับออก ออกจากร้านแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะกลับเข้าไปในบ้านนะครับ เก้ากิโลสบายๆครับ ถึงบ้านผมอยู่แล้วครับ เนี่ยฮะผมเข้าไป บ้านผมอยู่แถวตลาดมารวยนะครับ คือตอนที่ แบตมันหมดหมดเลยนะ มันขึ้นเป็นรูปเต่าตรงหน้าปัดนะ ไอตอนนั้นนี่ผมก็ค่อนข้างจะกังวลอยู่เหมือนกันนะฮะ ขึ้นรูปเต่านี่นั่นหมายความว่า พวกแผงวงจรควบคุม เอ่อ อาจจะมีอะไรเกิดการเสียหายนะ เกิดการช็อตนะ ที่ผมเข้าใจว่า เพื่อนๆน่าจะเจอกันหลายคันอยู่เหมือนกันนะ ที่มันขึ้นรูปเต่านะฮะ แล้วก็ ถ้าผมจำไม่ผิดนี่เป็นแผง เอ่อ ดี ซี ยู นะฮะ มันชอบไหม้นะครับ เกิดจากความร้อนสะสมนะฮะ แต่นี้หลังจากที่ผมชาร์จ ชาร์จไฟเรียบร้อยนะฮะ ไอ้รูปเต่านี่มันก็หายไปนะฮะ ก็ สบายใจไปในระดับหนึ่ง นะครับ ตัดความกังวลตรงนี้ไปนะฮะ ก็รถยังใช้ได้ปกติอยู่ ก็เดี๋ยว เวลาผมไปถึงบ้าน ก็เดี๋ยวเสียบไฟชาร์จเลยครับ <laughs> ไม่ต้องรออะไรแล้วครับ รอชาร์จให้มันเต็มเลย แล้วก็พรุ่งนี้เช้า น่าจะวิ่งได้ต่อ อันนี้ผมก็ดูไปเรื่อยๆนะฮะ ก็หลังจากที่ผมชาร์จ ได้ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือสองนะ ก็เหลือเจ็ด ประมาณเจ็ดกิโล นะครับ ช่วงนี้ฝนก็ตกทุกวันด้วยนะ พายุมันเข้า นี่ก็ยังมืดน่าจะ ตกแล้วก็ท่วมหนักด้วยนะ เพราะว่าริมคลอง แถวปทุมนี่ แถวลำลูกกานี่ก็ล้นล้นตลิ่งแล้วนะครับ นี่ฝนมามืดอีกแล้วนะฮะ รถไฟฟ้าการใช้รถไฟฟ้ามันก็อย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเรามันต้องวางแผนนิดนึงนะ ถ้าเราไม่วางแผนในการเดินทาง มันก็อาจจะลำบากนิดนึงนะ มันเวลามันเกิด มีปัญหากระทันหันเนี่ย มันก็อาจจะไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับ แต่ส่วนตัวผมก็ คำว่าน่าจะ ก็ตัดตรงนี้ไปได้เลยนะฮะ เพราะว่าคำว่าน่าจะนี่มันมันอาจจะทำให้เพื่อนๆ มีปัญหาเหมือนผมได้นะครับ ถ้าเปอร์เซ็นต์แบตต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ผมแนะนำให้หาสถานีชาร์จได้เลยนะครับ มันก็จะช่วย เราเดินทางได้ ได้ถึงจุดหมายนะครับ อันนี้ก็เหลืออยู่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกกิโลนะ ก็ขับไปเรื่อยๆครับ ก็ใกล้จะถึงบ้านผมแล้วฮะ <coughs> เมื่อกี้ผมชาร์จไฟนี้มันเป็นชาร์จ ชาร์จไฟ เอ ซี นะครับ ที่ทางศูนย์เขาเขาแถมมาให้นะครับ แล้วก็สามารถเสียบ ชาร์จไฟบ้านได้เลยนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องมีปลั๊กเป็นปลั๊กสนามนะฮะ สายไฟมันเส้นมันจะใหญ่หน่อยนะ มันจะมันจะนำกระแสได้ดีกว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆมีหรือเตรียมไว้ในรถนะฮะ มันจะดีมากๆเลย แต่ถ้าเพื่อนๆเอาตัวสายชาร์จไปเสียบกับปลั๊กบ้านไฟบ้านธรรมดาเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดความร้อน ความร้อนได้นะครับ คือจริงๆ บ้านผมมีรถสองคันนะครับ อีกคันหนึ่งเป็นไฮบริดเหมือนกัน แต่ว่าไฮบริดยังไงมันก็ต้อง เติมน้ำมัน นะครับ ก็แต่คันนี้นี่มันไม่ต้องเสียค่าเติมน้ำมัน มันใช้ไฟบ้านอย่างเดียว นะฮะ ก็คือชาร์จ ชาร์จ ชาร์จไฟบ้านที่บ้านร้อยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็สามารถวิ่งได้ประมาณ สองถึงสาม วันนะฮะ ไปกลับออฟฟิศผมนะฮะ ออฟฟิศผมไปกลับนี่ประมาณ อ่า แปดสิบโล นะครับ ก็อยู่ได้สบายสบายสามวัน ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะ เสียค่า ค่าไฟรายเดือนที่บ้านอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า เอ่อ รถที่ส่วนตัวที่ผมใช้เนี่ยมันใช้ภายในในในกรุงเทพนะ แต่ถ้าออกต่างจังหวัดเนี่ย เพื่อนๆต้องหาสถานีชาร์จดีๆนะฮะ ก็ค่าไฟค่า unit ค่าไฟมันอาจจะแพงกว่านะครับ อันนี้ถึงบ้านผมแล้ว ก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ สรุปแล้ว เอ่อ จากที่ผมชาร์จแบต สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มันสามารถวิ่งได้ แปด กิโล แต่ตอนนี้จาก ที่ชาร์จผมตะกี้มาถึงบ้านผมเนี่ย มันหายไป สี่ กิโล มันเหลืออีก สี่ กิโลนะครับ นะ ก็โอเคครับ ก็ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะ โอเคครับ เอ่อ หวังว่าคลิปของผมน่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ก็ผมขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ รบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ